เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ARK Survival Evolved อี พี ที่แปดแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราจะไปลงถ้ำกันนะเพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโหลดูดเลยเหรอ เฮ้ย what ดูด เอาเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมาถึงก็ดุดเลยเหรอโอ้โหหลุดเลยนะฮะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยหลุดเลยนะฮะโอ้โหโอ้ยดุดดุดดุดเอ้ย ผมก็ลงถ้ำอย่าดุดนะ อันนี้นะก็เป็นอัลโลซอรัสนะฮะที่ผมจับมาได้นะฮะก็เลเวลสิบสี่เยอะใช้ได้ วันนี้ฮะที่ผมจะเอาหมาป่าลงไปนะฮะนี่หมาป่าผมเอง เลเวลยี่สิบสามนะพร้อม พร้อมลุยนะฮะ แล้วก็ถ้ำที่ผมจะไปลงจะอยู่ตรงล่าง map เลยนะฮะก็คือตรงนี้ ตรงนี้ครับ โอเคนะ ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวก็ตามไปเลยนะครับ เราจะคีบใช้อาเจนเนี่ยคีบไปนะเพราะผมขี้เกียจใช้หมาเดินนะ เพราะมันไกลนะฮะ <coughs> อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปก็ นั่นแหละครับ ไม่ว่างครับ แล้วตรงนี้นะฮะ ถ้าคนงงนะผมก็จะบอก ในนี้มีทีเล็กจำนวนสองตัวนะฮะ เพราะว่าผมไปจับ มันมาสองตัวนะ ก็มีตัวผู้ตัวเมียนะ พร้อมวางไข่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยว อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ เราจะมาฟักไข่ทีเล็กกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมครับ <coughs> โอเค ตรงนี้จะต้องผ่านเอ่อ ป่าเรดวูดแล้วก็ เอ่ออเมซอนนะ <coughs> หมาผมก็ใส่หมวกด้วยนะฮะ ก็หมวกก็ใกล้พังแล้วนะ ผมอยากรู้ถ้ามันใส่หมวกตัวตลกผมมันจะหน้าตาเป็นยังไง ก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ผมก็ใส่ชุดเกราะเต็มเหนียวนะฮะ ก็ถ้ำนี้เนี่ย มันเราจะไปเก็บ artifact กันนะฮะ ซึ่งผมก็เคยเก็บมันไปแล้ว แต่ตอนนั้นไม่ได้ลงคลิปนะเสเสียดายนะ เซ็ง เซ็งเป็ดเลย โอเค พักแรมอะ <coughs> ก็อุ้ยมีจระเข้ด้วยโอ้ยโอ้ย shit shit เฮ้ย จับผิดตัว ไอ้บ้า จับผิดตัว ไปจับไอ้อันนั้นนะนี่ครับตีไปจับไปครับ นอน เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว นี่แน่ มาแล้วโดนลุมครับ มาแล้วโดนลุม นี่แน่ เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้เทเลเบิร์ด โอ้โห โอ้โห ดุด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  ไอ้จิปอย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย จอดดิ จอด จอด เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เทเลเบิร์ด ไอ้เทเลเบิร์ด ไอ้แก๊งอันธพาลแห่งป่าเรดวูด <coughs> ผมก็ตั้งชื่อมันงี้นะ โอ้ย เนี่ยนะ skill ของไออาเจนนะฮะ ก็จะเป็นการ boost เลือดนะฮะ เวลามัน แทะศพมาเนี้ย มันจะ boost เลือดให้ อัตโนมัตินะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากี่นาทีกี่วินะ <coughs> ถือว่าดีนะฮะ ผมจะเอามันไปลุยที่อื่นนะ เคยสู้กับทีเล็กมาแล้วฮะ อาเจนเกือบแตกนะฮะ ดีนะมันสามารถรีเลือดตัวเองได้นะฮะ ถ้ารีเลือดตัวเองไม่ได้ก็ ให้มันกินเนื้อไปนะ โอเคนะเราก็ ระหว่างไปเนี่ยผมขอตัดนะครับเพราะว่ามันไกลนะไกลโขเลยแหละ ก็อืม <coughs> โอเคครับขออนุญาตตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแวะพักกลางทางอะไรบ้างนะเพราะว่ามัน มันแบบมันไกลเนาะก็อาเจนผมก็เหนื่อยนะ stamina มันก็น้อยนะฮะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ไป ตัดคลิปกันก่อนนะโอ้ยรถเมล์สายแปด <laughs> ผมชอบเรียกวันนี้ไม่รู้ดิมันยาวดิ โอเคครับผมขอตัดคลิปนะครับไปเลยแล้วกันไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงปากถ้ำกันที่เรียบร้อยนะ โอ้ยเดี๋ยวแหละแมปไม่โหลด โอ้โอ้ยดูดดูดิอ๋อโอเคครับ ก็ก่อนลงถ้ำเสมอนะมันก็จะดุดดุดอย่างนี้แหละ เฮ้ยไม่ใช่จะเปิด อ่ะโอเคครับ ก็ถือว่าเพลิงด้วยนะเผื่อทุกคนไม่เห็นนะครับ โอเคครับไปลุยเดี่ยวหมาป่านะ ไม่เดี่ยวสิเออถ้าเดี่ยวก็คนเดียว โอเคครับก็จะดุดๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะวิ่งฝ่าดงนรกไปเลยนะฮะขอเรียกว่าดงนรกนะกันนะโอเคครับผมจะวิ่งฝ่าดงนรกไปเลยนะ โอ้ยดูดอีกแล้วนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้งของทุกอย่างเลยนะ โอเคครับ ทุกอย่างในตัวมันทิ้งหมดนะ โอเคครับเพื่อให้มันไวขึ้นเนาะ โอเคนะฮะอืมดุดจริงๆลงถ้ำทีอะไรแม่งไม่เคยดุดเลยเอ้ยดุดดิ โอ้ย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 เอ้ยเอ้ย อ่ะก็ดูดุดๆไปงั้นแหละครับ มันไม่ยอมปราบอ่ะ ก็วันนี้ก็เอาเขาเพิ่มมาแค่สอง สองแท่งนะฮะ วิ่งแบบฟรีสไตล์นะฮะยาวๆนะฮะ วิ่งยาวๆไปเลยครับ เราจะเจอทางนี้นะฮะแยกเอ้ยทุยไม่ใช่ไม่ใช่ทางแยก นะทางแยกอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเจอตรงไหนที่ต้องกัดนะฮะก็กัดเลยนะ ครับบุกไปเลยครับไปเลยครับอืม บอมไม่กลัวหรอกเว้ย มาดิมาดิ มาดิอ้าวไม่มี นะเราแบบวิ่งไปเลยครับไม่สนเลยครับไม่สนโลกครับ วิ่งไปเลยครับ โอเคครับเออถ้าตายก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ก็ผมก็จำทางได้อยู่โอ้ย ไอ โอ้ยเนี่ยครับข้อเสียของแมงมุมนะ มันพ่นใยได้ไอ้บ้า อ่ะวิ่งต่อไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ นั่นไงครับเจอแล้วครับโอ้โหง่ายมากครับ อ่ะแล้วก็เจอด้วงนะแล้วก็แมงมุมแมงมุมกัดโจมตี เรียบร้อยแตกหนึ่งนะฮะ ก็เจอ artifact เร็วนะฮะ โอเคละโอ้ยมีด้วงด้วย ก็แถวนี้ด้วงเยอะนะฮะก็มี เอ็กซ์โลโนตด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็รีบๆเนาะ <laughs> ก็ อุ้ยเองูนะฮะ โอเคครับเก็บ artifact เลยนะฟึบ ชึบได้แล้วครับ artifact ถ้ำนี้นะ เออถ้าพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ยากความยากต่อไปนะครับ ก็คือออกจากถ้ำครับ ผมขี้หลงขี้ลืมนะฮะ ก็ถ้าขี้หลงขี้ลืมนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมเป็นเป็นคนขี้ลืมอยู่แล้วเนาะ ก็โอ้ยนั่นง่ายนั่นง่าย ไอ้งูไอ้งูไอ้งูชิบหายไอ้ชิบหายไอ้ชิบหายนี่กัดไปเลยครับ กัดไปเลยครับ ก็ไม่สนนะฮะไม่สนนะไม่สนครับ ไม่สนครับฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์ครับ สไตล์ผมไม่สนครับ ก็อาจจะดุดๆหน่อยนะฮะ เครื่องผมก็ไม่ได้แรงมากเนาะ ผมใช้ vivo นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ iPhone หรืออะไรนะ โอ้ยดุดที่เป่งเลย เนี่ยครับ ลงถ้ามันดุดตลอดนะฮะ ก็ ใครเครื่องไม่แรงก็อย่า โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ย โอเคนะครับ ก็ ถ้ำนี้ครับง่ายๆสำหรับทุกคนนะ คลิปนี้ก็ อาจจะสั้นนะฮะ เพราะว่า ก็แค่วิ่งหนีมาเก็บ artifact เท่านั้นนะครับ โอ้ยหมานี่ก็ติดจริงๆเลย โอเคนะก็ คืออันนี้ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครเปิดดูคลิปนี้อยู่นะ หรืออยากลงถ้ำนี้นะ ก็ตามมาได้นะฮะ ไม่ว่านะก๊อปได้นะครับ ก็เส้นทางเข้าไปเนี่ยมันง่ายนะ มันถ้าเรารู้เส้นทางเนี่ยมันก็จะง่ายเองครับ ก็ มาไม่ได้อด เอ้ยทุยไม่ได้อวดเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้อวดเก่งนะฮะว่าแบบอุ้ยเก่งนะฮะ ไม่ได้อวดนะครับ ก็พาทุกคนนะมาลงถ้ำด้วยกันนะครับ แค่มาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ว่า เออในถ้ำ แรกๆเนี้ยมีอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ออกจากถ้ำได้แล้วนะครับ ก็ ผมเคยหลงในถ้ำนี้แล้วก็เคย ผมเคยหลงในถ้ำนี้แล้วก็กว่าจะออกมาได้ก็มืดเลยนะ โอเค โอ้โห ขนาดออกมายังดุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาเจนหายอาเจนหาย คาโน่ผู้พยุงความยุติธรรม นี่แน่ผู้พดุงความยุติธรรม ผมเนี่ยนะครับ ผู้พยุงความยุติธรรมไม่นอน เอาแล้วอาเจนผมหายไปไหนอะ ไม่ใช่ เฮ้ยอาเจนผมหาย อ๋อ ยังไม่ตายครับ นี่ เฮ้ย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  ติดบั๊กติดบั๊ก อ๋อ ไม่บั๊กครับ <laughs> โอเคครับ ระหว่างนี้ก็บินกลับบ้านนะฮะ ตกใจหมดเลยนึกว่าบั๊กนะฮะ ก็ขยันมาถ้ำบ่อยๆก็ดีนะฮะ เพราะว่ามันก็มีของเยอะแยะเนาะ นะฮะ ก็บ้านอยู่ไหนวะ ก็เปิดแผนที่ดูด้วยนะ กันลืมนะ เคยหลงมาแล้วนะฮะ ก็หลงโดนทีเล็กฆ่ามาแล้วนะ โอเคครับ ก็ถ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมไม่ได้เอาหมามา ผมลืมคีบหมา ไอ้บ้า เกือบลืม เอ้าหมาผม อ้าวชิบหายแล้วไง ก็ต้องขอคำไม่สุยะทุย ขอคำไม่สุภาพนิดนึงนะ เอ้าหมาผมหาย เอ้า ฮัลโหล เอ้ามีตัวเดียว ชิป โอ้ไม่นะ หมาของฉัน แกอยู่ไหนไอหมาน้อย เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เอาหมาหาย เอา สวยแล้วไง โอ้โหต้นไม้ก็เยอะด้วยนะ ก็ถ้ามันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น หมาของเราก็ต้องอยู่แถวๆนี้ โอ้โห สวยเลยตัวสวยแล้วไง เอาเฮ้ยหมาหาย What ลองเป่าเรียกมันดิ เอ้า ชิบไก่แล้วไง ไม่เป็นไรครับเราก็ เรียกมันมาเลยนะ โอ้ยบ้าเอ้ย เอ้าเฮ้ยหมาหายอ๋อนี่อยู่นี่ครับ ตกใจหมดนึกว่าหายโอ้โห นี่อืมอืมอืมโอ้โหหาตั้งนานเหนื่อยเลยเห็นไหมฮะ ไอ้มอสช็อปนี่น่าค่าก็มอสช็อปนี่ก็ มันก็ไม่โจมตีเนาะมันก็หนีโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไปแลกเสาแดงโอ้ยผิดตัวกูว่าแล้วไง โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไอ้ artifact เนี่ยไป artifact นะไป ไปที่เสาแดงกันนะนี่ครับเสาแดงตรงนั้นเลยไป เราจะลองเอาไปแลกที่เสาแดงนะครับดูว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเอ้ยมันจะ คือถ้าเราอยากได้ของดีๆเราก็เอาเอา artifact ของถ้ำทั้งหกนะครับในเกม ARK เนี่ยมีถ้ำทั้งหมดหกถ้ำนะครับ ในเกาะ ARK เนี่ยโอเคนะครับก็ มันก็จะแบบมีถ้ำหลายถ้ำเลยนะครับแต่ละถ้ำก็โหดต่างกันนะครับก็ถ้ำนี้ที่ผมไปนะครับคือถ้ำที่ง่ายที่สุดครับและถ้ำที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นถ้ำที่ป่าเรดวูดนะครับสำหรับผมนะครับว่า ถ้ำที่ป่าเรดวูดเนี่ยทำไมมันถึงโหดความคิดของผมนะครับเพราะว่า ไอ้ถ้ำเนี้ยผมเคยลงมาแล้ว แล้วผมอะรู้ว่าผมอะติดพิษตลอดเวลาเพราะถ้ำนั้นอะมันเป็นถ้ำพิษ ซึ่งถ้าใครจะไปเนี่ยมันก็ต้องมีหน้ากากกันพิษนะฮะซึ่งถ้าใครไม่ได้เอาไปเนี่ยเลือดเขาก็จะลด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 เรื่อยๆนะฮะก็ นั่นแหละครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะยากนะฮะ โอเค ต้องจอดพักโอ้ยไอ มีไอ อะไรวะมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรวะลืม <laughs> ช่างมันครับก็ อ๋อ มันชื่อบาริโอนิกนะ ไอตัวเมื่อกี้นะ ที่มันอยู่ในน้ำคล้ายๆสไปโนนะแต่ตัวเล็กนะ โอเคครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบ้านของเรานะ บ้านบ้านแรกๆของเราเลยครับ จาก อี พี หนึ่งนะ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคครับ แล้วนกผมก็หิวด้วยนะ เออาเจน นี่ครับบ้านผมนะ บ้านกระต๊อบโง่ๆนะฮะ โอเคครับ เราก็จะไม่พูดทำคำเพลงนะครับ เราก็จะไปเสาแดงกันว่า เราจะแลกอะไรได้บ้างนะฮะ ก็เสาแดงเนี่ย ถ้าเราอยากลงไป dungeon นะฮะ เราก็ไปได้นะฮะ ก็เสาแดงนี่มันก็พาเราไป dungeon ได้นะฮะ แต่ผมลง dungeon ไม่เป็นนะฮะ ก็ ไม่เป็นไรนะ ถ้าผมลงเป็นผมก็จะอัดคลิปลงเนี่ยแหละครับ แต่ตอนนี้ผมลงถ้ำไปก่อนนะเพราะ เพราะว่าผมต้องโหดก่อนนะ เพราะผมได้ข่าวว่า ทำเอ้ยไอพวก dungeon อะไรเงี้ยนะมันโหดครับฮาริโหดนะ โอเคนะก็ไปเสาแดงเนี่ยผมก็ขอไม่ตัดเนาะตัวอะไรอ่ะอ๋อไม่มี ก็หมาป่านี่ผมจับได้จากไหนนะเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับ ก็จับได้จาก โซนหิมะนะครับผมแอบไปโซนหิมะโดยไม่อัดคลิปนะฮะก็โซนหิมะมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็มีพวกแพนกวินหมาป่าเป็นฝูงแล้วก็แรดแรด แรดแล้วก็ช้างแค่นี้ครับ ก็เป็นช้างแมมมอสนะฮะใครอยากจับช้างแมมมอสก็ไปจับได้ แล้วก็มีอาเจนทีเล็ก แล้วก็เจอกีก้าครับ กีก้าอยู่บนภูเขาอะ ภูเขาที่มันเป็นเสาสีฟ้าไม่ก็สีม่วงเนี่ยครับ เออผมไปเจอบนภูเขานะฮะซึ่งกีก้าเนี่ยผมไปดูใน เออผมไปดูในเว็บครับเขาเราผมเจอว่า ผมเจอว่ากีก้าเนี่ย มันเกิดบนภูเขาทุกลูกนะครับ ซึ่งผมก็ลองไปนับดูแล้วว่า ภูเขาเนี่ยมันมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อ่ามันมีห้าลูกนะฮะ ห้าหรือหกนี่แหละครับ ก็ อาจจะนับเกินนะครับ ก็มันจะเกิดบนภูเขาทุกลูกเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงโกรธไม่ใช่โกรธเกิดนะ เออเกิดบนภูเขาทุกลูกเลยนะฮะ นี่ครับเสาแดงนะฮะก็ถ้าใครยังไม่ได้มาก็มาได้นะ แถวนี้นะก็จะมีนกยักษ์นะฮะ ครับชึบ ชึบโอเคฮะอืมอ่า เอ้าผม level up ด้วยนี่ ฮะยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ โอ้โห level up ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ อ้าวดูดอีก โอเคครับ up ความเร็วไปหน่อย นี่ครับ ก็นี่นะฮะให้ลองเอาอันนี้ใส่เข้าไปนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงที่มีคำว่า T R I อะไรสักอย่างเนี่ยครับปึ๊บ ดูสิจะได้ของอะไร ดูสิครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ได้ยาคูณสิบครับ ได้ยาคูณสิบแล้วก็ pickaxe แล้วก็ถุงมือหนังนะครับ ก็ไอของดีเนี่ยก็จะมีนี่ครับ ของดีแล้วครับ ยาคูณสิบนะครับ ถ้าใครขยันลงถ้ำเนี่ยก็จะได้ยาคูณสิบนะครับ ถือว่าดีนะ อุ้ยอาเจนหิว อาเจนหิว หนูมีเนื้อใช่ไหม โอเค โอเคครับ แล้วก็ให้อาเจนกินเนื้อเนาะ ซึ่งอาเจนเนี่ยมันก็สามารถ craft ของในตัวมันได้นะ ก็ อืม ไม่ว่าจะมีไอ้ปืนไอ้ลูกซอง ชุดเสื้อกันหนาวยาสลบอะไรกันเนี้ย ขี้ขี่ต่างๆนะครับ ก็มันก็ craft ของในตัวเหมือนพกโต๊ะ smithing ตลอดนะ ก็ถ้าผมว่างๆเนี่ยผมก็จะชอบไปลงถ้ำนะ ก็ลงถ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครขยันลงก็อาจจะได้แบบยาคูณสิบเยอะอะไรมาเนี่ยครับ ก็ ก็การลงถ้ำเนี่ยก็เหมือนเป็นสไตล์ของผมนิดนึงนะฮะ ก็ผมก็เล่นเกม Minecraft นะครับ ผมก็ลงถ้ำบ่อยครับ ก็ไอเกม Minecraft เนี่ยก็ลงถ้ำหาแร่นะฮะ ส่วนอันนี้ลงถ้ำหาไออะไรนะ artifact เออมานั้นนะฮะ ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็อาจจะดุดๆนิดนึงนะเพราะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะดุดทั้งวันเลยนะครับ ก็กระตุกทั้งวันเลยนะฮะหลังจากลงถ้ำมันบ่อยเกินฮะ map มันไม่โหลดเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคครับ แล้วก็มัน bug หน่อยๆด้วยนะฮะ อาจจะค้างๆในบางจุดนะครับ ก็เดินทางกลับบ้านแล้วก็เอาของไปเก็บแค่นั้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับ ก็นะครับ ก็แค่มารีวิวถ้ำนะ อ้าวหมวกแตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอออันนี้ไม่ได้ดูจริงๆนะฮะ หมวกหมวกหมาแตกนะ สงสัยใกล้พังแล้วแหละครับ ก็ผมก็เอาตอนแรกที่ผมจับหมามาได้เนี่ย มันเลเวลเพียงแค่สิบเท่านั้นนะฮะ แต่ผมก็อัพเลเวลต้องถึงยี่สิบสามเลยนะ ก็ก็ผมอัพเพื่อมาลงถ้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ เออ ผมเห็นถ้ำที่อยู่บนภูเขาตรงนั้นไหมครับ ไม่ใช่อยู่บนนะครับ อยู่ใต้ภูเขานะครับ ตรงแถวๆนู่นนะครับ นู่น โอ้ยดูดอีกแกโอ้ยดูดบ่อยนะ เป็นไรไม่รู้นะ โอเคครับ คุณ เอ่อ ทุกคนนะครับ น่าจะเห็นถ้าเห็นภูเขาอันใหญ่ๆนะ ไม่ใช่อีกอันนึงที่มันมีเสาฟ้านะ ก็เป็นภูเขาลูกใหญ่ๆลูกนั้นนะ ก็ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีถ้ำนะ ซึ่งถ้ำนั้นเนี่ย ผมยังไม่เคยลงเลยนะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเนี่ยผมพร้อมเนี่ย ผมจะลองลงไปให้ทุกคนดูนะครับ ว่าข้างล่างนั้นน่ะ มันไปมันมี artifact ยังไงนะครับ ก็ ก็อยากจะลงให้ทุกคนดูทุกทุกหกถ้ำเลยนะครับ ก็มันจะมีหกถ้ำเนาะ ซึ่งก็จะมีถ้ำบนหิมะด้วยนะครับ ถ้ำที่ภูเขาหิมะ แล้วก็จะมีถ้ำที่เดที่ป่าเรดวูดนะฮะ แล้วก็มีถ้ำลาวาอะไรอย่างนี้นะ ที่ถ้ำที่มีลาวานะครับ นะครับ ก็มีหกถ้ำนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ โอเคครับ โอเค ก็หมาป่าเนี่ยถ้าใครอยากจับมาเพื่อที่จะเอามาแบบเอามาวิ่ง วิ่งหนีพวกแมงป่องพวกอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวคอยาวผมดูดมาได้ไงอะ เฮ้ยฮัลโหล โอเคครับ เอาหมาไปฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแล้วคอยาวผมออกไปได้ไงอะผมกั้นรั้วแล้วนะ What ก็อันนี้บอนโต้นะครับผมก็จับมันมาได้นะ อันนี้ผมปล่อยมันเดินเล่นนะ มันก็ ชุบมันจะนั่นแน่นั่นแน่ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคนะ ก็อุ้ยเดี๋ยวบอนโต้เหยียบทีเดียวปาบแหลก อ่ะก็บอนโต้นี่ตัวใหญ่นะ ผมยังไม่มีอานแบบแพลตฟอร์มเลยนะแบบที่ขี่แพลตฟอร์มอะครับ ที่เป็นแบบ อันที่มันสามารถสร้างบ้านได้ ผมไม่ได้ทำนะ โอ้ยดูดดูด ดูดโว้ย โอ้ย ไอแมงปอแมงเม่าแมงเม่า ไอดิโลนะดิโล นี่ฮะ ก็ถ้าใครจับบอนโต้มานะฮะก็ถือว่าโชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอบอนโต้เนี่ยมันสามารถฟาร์มของได้แล้วมันก็ข้ามรั้วได้ด้วยนะ เนี่ยมันข้ามรั้วได้ง่ายมากครับ มันตัวใหญ่นะ ซึ่งใหญ่ที่สุดในบ้านผมแล้วแหละครับ ผมไม่ทำคอกมันหรอกครับ โอ้ถ้าผมจะทำคอกมันได้นะ ต้องฟาร์มไม้เป็นร้อยเลยครับ โอเคครับ โอ้ย เนี่ยหมาหมาป่าของผมนะ ขี่โดยไม่ต้องใช้ที่ขี่นะ อ่าและอีกอย่างนึงนะ รีวิวตัวผมด้วยนะฮะ ตัวผมนี่ก็ อ้าวหยุดสิ หยุด หยุดอ่าโอเค นี่ครับตัวผมนะครับ ก็เป็นเหล็กทั้งตัวแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากก็เป็นเหล็กนะ ก็ชุดของผมก็เป็นเหล็กนะ ก็ทนทานขึ้นนิดนึงนะ ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเจ้าเล็บยาว ไม่ใช่นะ เจ้า ทีเล็ก ผมก็พามันอยู่สองตัวนะ อีกตัวหนึ่งเป็นเพศเมียนะ อุ้ยไข่ด้วย นี่ครับตัวเมีย มันจะขึ้นเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะ เลเวลยี่สิบเก้านะฮะ แล้วก็อันนี้ทีเล็กเวล up ด้วยนะ ผมจะอัพเลือดให้ถึงสองพันทุกตัวนะ เพราะว่า เออไม่สิ เวลาตัวไหนจะมาบุกนะฮะ ก็ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวนะฮะ ให้ทุกคนลงถ้ำนะครับ ใครที่ลงไม่เป็นก็ลงได้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็ ไอ artifact เนี่ยก็เอาไปแลกเสาแดง แลกเสาไหนก็ได้ครับ สีฟ้า แล้วสีแดง สีเขียวแถวๆนู้นก็ได้นะ ก็แลกได้ทุกเสานะฮะ ก็ ผมก็เคยแลกเนาะ อันนี้ก็เป็นหุ่นโง่ๆตัวหนึ่งที่ผมก็เอามาต่อยเล่นนะ <laughs> ว่างๆนะฮะ โอเคครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาสอนทุกคนนะครับ ลงถ้ำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ